I wanna play as long as it's fun. I wanna play as long as it's
เวคเควสวัสดีเพื่อนๆชาวเซิร์ฟไนทุกคนนะครับ อยู่กับการตามล่าซีรีส์วันละพันบี้ตามหาแฝด อี พี สาม นะครับ ก็เป็นการโหมโรงก่อนที่เราจะมี stream กันช่วงเย็นประมาณ หกโมง หกโมงครึ่ง นะครับ ซึ่งยอดรวมตอนนี้ที่ส่งเข้ามาก็ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น รูบี้แล้วนะครับ ใครที่จะมาชมมาเชียร์การเปิดการ์ดแบบสดๆจากทางบ้านนะครับ ก็อย่าลืมวันนี้หกโมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะฮะหกโมงหกโมงครึ่งนะฮะหกโมงก็มารอกันได้แล้วนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยผมก็จะมาเป็นหน่วยกล้าตายแนวหน้าในวันนี้นะครับ ก็ตามภารกิจรายวันเลยครับ วันละ หนึ่งพัน รูบี้ สี่แพ็คนะครับ เราจะมาหาบันบันเซลให้ถึง สี่สิบหก นะครับ ไม่ถึงเราจะไม่เลิกเปิด เราจะเปิดทุกวันนะครับ ไปครับผม ลุยครับผม แพ็คแรกครับ มาครับ วันนี้มีผสมปิดท้ายนิดหน่อยนะครับ ฮึส สี่ใบครับ ไม่มีขอบ ขอบไม่มา เพราะว่าขอบไม่มี นะฮะ แพ็คแรกเรียบร้อยฮะ ไปแพ็คสองครับ ขมอน ขอบส้มอยู่ไหน ขอบส้มที่หายไปนะครับ แพ็คที่สามครับ จะหมดแล้วนะ ขอลุ้นด้วยเดเฮ้ย นี่มีหนึ่งใบครับ ใบกลาง ใบกลาง กูเกลียดใบกลาง ใบกลางมันชอบออกสีจักรพรรดินะครับ มาลุ้นครับตัวอะไรครับ ฮึส ธาตุไฟก่อนเลย โอ้โหธาตุมืด เอลิสป่ะ เฮ้ย เอลิสโอเค ผมคายเอลิสอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสี่สิบนะครับ จะได้ไม่ต้องเลือก ใช้ได้ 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 วันนี้ผมคุ้มแล้ว นะครับ ไปครับแพ็คสุดท้ายของวันนี้ อีกสักขอบไป กริบ นี้เขาเรียกไม่มีขอบชีสนะฮะ ลาก่อย ไปรู้นะครับ คนเราอย่าไปหมดความหวัง เราต้องมีจะผสมอีกนะครับ มีใบอะไรให้เปิดไหม ไม่มีนะฮะ อุปกรณ์ก็เต็ม นี่มีแถมนี่ครับ มาครับ ของแถม มา ไม่มาว่ะ ได้เอลิสตัว หนึ่งพัน กว่า ก็โอเคนะ พอทนนะฮะ เออ นะฮะ มาครับ ผสมครับ เอลิสหนึ่งตัว ผสมกันเลยดีกว่า <laughs> มาครับ กี่คู่วะเนี่ย นับก่อนเอ่อสามดาวไปสี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกคู่นะครับหกคู่ หกคู่แรกครับสามไปสี่ดาว มาครับ เหมียว โอ้น็อกเต็มแล้วอะเต็มแล้วเต็มแล้ว มาครับแมวต่อแมวแมว รู้เลยฟาร์มดันไหน แบ็คเลส สี่ดาวไม่มันลุ้นมากเพราะว่า คงไม่ดันด้วยธาตุเพื่อไปขึ้นห้าหกดาวเอาปาร์ตอะนะ ถ้าลุ้นตัวธรรมดาต้องไปลุ้นประมาณแบบขึ้นหกดาวอะไรเงี้ย คือได้ตัวที่เอาไป limit ขึ้นห้าสิบก็ยังดีอะไรเงี้ยนะ โคฟ โคฟี่ ย้ำเหลือเกินพังเสร็จแล้วเหรอเหมียว เซอินนะฮะ โคโค่ อย่าซ่อนอยู่ในรูหนูแต่มึงเป็นหนูนี่ เออ มา เออจีนแต่กันคอหน้าแหกนะครับสี่ขึ้นห้าครับกี่คู่ครับเนี่ย หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ ประมาณเอ่อห้าคู่นะครับ มาครับอีวานกาลิโอ อีวานชอบดื่ม เมาไปเลยทีเดียวเป็นสี ต้าเฉียว ต้าเฉียวกับบาลิสเตียวมา คอมอนสาวๆคุยกัน อือหือ โปโป้กับซาร่าแก้ปวดหัวไป เปเป้เปเป้ไม่ใช่โปโป้หรือเปเป้หรือโปโป้ไม่รู้เหมือนกัน อือหือได้แก้ปวดหัวหนักกว่าเดิม โคโค่ กับหมิงหมิงอ่ะ ขิงขิงแน่นอนบอกเลย ได้ต้าเฉียวทำไมมันเหมือนวนได้ตัวเดิมแค่สลับ เพิ่มดาวขึ้นมา เดซี่คู่ครับ จัดไปครับ แสงแน่นอน
อยากถูกจิ้งจอกเล่นงานไหมล่ะ
ยูเร ต่อไปเป็นห้าดาวขึ้นหกดาวนะครับได้สองคู่นะตอนนี้ครับจัดครับ ได้สามคู่นะเดี๋ยวผมไปยัดอีกทีนึง คีโอโอเคยังไม่เต็มห้าสิบครับได้อยู่ เจนกับคงเบ้งครับ ลูซี่โอเคลูซี่ไปทำสี่แปด อันนี้เดี๋ยวผมตีบวกนิดนึง นะครับยังไม่เต็ม โอเคมาครับ ติดคิ จัดไป เอาโคอี้เป็นตัวยืน บวกอูซง กลายเป็นบันบันเซล โคตรมั่ว ดีจริงพี่บาย ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับก็พอได้พอได้วันนี้ถือว่าไม่เจ๊งนะครับอย่าลืมนะครับ เย็นนี้เรามีนัดกันนะฮะหกโมงนะฮะทางช่องคิโมจัง Channel นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คจากทางบ้านตามหาแฝดสามหมื่นกว่าบี้ขึ้นไปนะครับไม่รู้ว่ายอดสุดท้ายจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจนะครับเจอกันสวัสดีครับ